แบบนี้
ตู้ เฮ็ดอีสัง
กินมะกะทัดลูกสาวเก็บมาให้หวานหวานนี่นะ
ว่า
อืม
ระวังเบาหวานขึ้นนะแม่หวานแท้หวานยาวเด้อว่าโอ้
หวานหวาน
ต้นกล้วยแม่ตู้อย่างใหญ่ปะ ใหญ่ปะล่ำปะเหลือสุดหูสุดตา
เคยเห็นกล้วยเบิ่งไม่กล้าไปยังไม่ยาวเอาแท้เอาว่า
เออ
สูงจนเพียงแปรเฮือนยังวะ
แม่นใหญ่แท้ใหญ่ว่า อันนี้ต้นอีหยังแม่ต้นม่อนบ่
อืม อันนี้ต้นหมอน อันนี้นะอันนั้นต้นไม้อีหยังมะค้นเลย
โอ้ต้นหมาก โลควาด
อืม
ฟ้าต้นอันผักกูดแล้วนี่ มันมีอีหยังแน่
โอ้มีหกมันแหละ
ต้นหมักถั่ว ผักคะ อันนี้อีหยังเนาะผักบัง
ผักปัง
<laughs> ต้นหมักฮงโอ้ยปีหน้าได้กินมากเลยแม่เอ้ย
อืออือ
ใบขี้โหด
กำลังสิออกดอกแล้วดิ
บางพนำมากระถินแล้วน่ะหลายได้หลายว่าปาติโต ใครอยากได้มาเก็บเอาเด้ออีแม่แล้วว่าสิเก็บไปฝากค่อยว่า no ให้เขาเจ้ามาเก็บเอาเอง โอ้ต้นเศรษฐีแล้ว อันนี้งามขนาดนี้นี่ต้น บ่ฮู้ว่าต้นอีหยังกินบ่ได้เด้อ แต่ว่าอันนี้กินได้
ก็เป็นต้นที่ผักโปยเสียนต้นนักดอกโปยเสียนเขาเอิญน่ะ
กล้วยเซียน เซียนหยังเซียนปลูกผัก <laughs> ว่ามักสิดาแม่ตู้เป็นเอาแท้ว่าเนาะปีนี้
เดินประตูเดี๋ยวหดอยู่เดี๋ยวมักสิดา
ใส่ โอ้ อันนี้
ไอ้ประตูน่ะนะ
แม่นอิหยังก็
ต้นไม้เฮียจนจอย
แม่นหยังก็เจ้าของ
หดต้นไม้เฮียจนจอยมัน
ฮอดต้นไม้เฮ็ดเหียจนจ้อย แม่เจ้าของสวนเขาเอิ้นอีหยังก็คนไทยน่ะ ลืมชื่อเว้ยเจ้าของสวนคนไทยเขาเอิ้นว่าจังใดก็
นี่ก็
มักสิดาเด้อนี่พุ่นน่ะ
กาด แม่ก็บ่ฮู้เลย
ยาวซาบลาบ อันนี้มีแต่ของกินหมดเด้อ ผักสวนครัวหัวกินได้เลยนี่นะ เตรียมไว้จักหน่อยหนาวนี่ผักเต็มแล้วนี่
บางมักที่ลาวประตูต้นนั้นดูเป็นเกือบหัวอยู่คนละซัก
ฮะ
งาเดียวมันสิไปทำไม
หมักพิลา
เออปุ่น
งาเดียว10 กว่าหน่วยโอ้อันนั้นบ่แม่นหมักพิลาติแม่
เออปุ่นนะ
หลายโพด
ทับทิม
ทับทิม ทับทิมก็บ่แม่นดอกอันนี้ นี่พวงหมักเกรบ พวงหมักเกรบ สีดาขาวเด้นี่ ต้นน้อยๆหนึ่งเป็นแท้เป็นว่า พุ่นส่วนหน่อไม้เราอยู่พุ่น อันนี้ small doctor ใบหมอน้อย เป็นยาเย็นเด้อ ผู้ใดอยากได้เบี้ยสั่งเลย ส่วนหน่อไม้เรา ป้างามแท้งามว่ะ ปลูกลุ้นค่อย งามกว่าค่อย
ตัวนั่นตัวยาวไม่ใช่
ให้มา